ครับ พี่น้องผู้ใดว่า อยู่บ้านนอกบ้านนามันสิหาความสุขบ่ได้ครับ เฮาโชคดีส่ำใดแล้วครับที่เกิดมา มีงานเฮ็ดมีข้าวกินมีหม่องซุกหัวนอน มีเสื้อผ้าใส่คลายหนาว มีไออุ่นจากพ่อแม่พี่น้อง ผู้เป็นที่รักเราครับ ได้อบอุ่น กายอบอุ่นใจ ครับไหมไทยเรากะ ปิ้งไก่ใส่ปลาแดกอยู่ครับ ก็คิดว่าสิแซ่บอยู่แล้วครับพอฝีมือเราตะกี้ก็ว่าสุดยอดในคุ้มไตละผมมีแต่เราเฮ็ดไหมครับ มันก็เลยแซ่บ หลังจากเกี่ยวหญ้าแล้วก็ มาปฏิสัมพันธ์กันครับพี่น้องครับเฮ็ดงานมันก็ต้องคุยกันจังซี่แหละครับพี่น้องครับ กินข้าวแลงร่วมกัน กินแล้วแล้วตีสามก็สิออกเดินทางเลยนะครับไหมไทยครับ
ครับผม
นะครับ วัยรุ่นสร้างโตครับแล้วมึงละ
วัยรุ่นสร้างตัว
แล้วมึงละเครื่องคนเหรอพี่น้อง โอ้หอมหอมจริงๆของเราเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับลองมึง ลองคิดลึกๆลงไปมึงแก่นแท้ ของเฮาครับพี่น้องครับว่าในชีวิตของเฮานี่ มันต้องการอีหยังแท้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าหลักๆนี่ผมกล้าท้าเลยครับ ถ้าบ่มีเงินซุมื้อนี่ดำรงชีพบ่ได้ครับพี่น้องครับจบเลยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเงินซื้อกินล่ะครับจังสิดำรงชีพต่อไปได้ ไหมไทยเรายังท่านนี่มีเชียงบินอีกใครแน่ดอกเชียงบินผมสามคันครับ เชียงบินรุ่น รุ่นพิเศษ ดูดน้ำมันทุกมือ เติมน้ำมันทุกมือ